One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับโตโต้เทยไทยอีกแล้วจ้า ช่วงเม้าท์มอยหอยสังข์นะคะ อากาศวันนี้เลยเที่ยงเลยบ่ายขึ้นมาคาดว่าจะสูงถึง 20 องศาเลยก็ว่าได้นะคะ ลุ้นกันไปกับดินฟ้าอากาศฝั่งทางนี้นะคะ สำหรับทางประเทศไทยเราก็ร้อนมากนะคะ 40 กว่าองศาก็ว่าได้บางที่หลายๆที่นะคะ ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ โรคฮีทสโตรกหรือว่าเป็นลมแดดก็เห็นเป็นหลากหลายที่ตามข่าวนะคะ เดินเหินกลางแจ้งเอ่ยทำงานกลางแจ้งกลางแดดเอ่ยก็ระมัดระวังตัวกันนะคะ ร้อนมากก็ยากฝั่งทางหนาวก็หนาวไม่สิ้นไม่สุด ลุ้นกันไปนะคะ ฝั่งทางยุโรปก็อยากให้อุ่นขึ้นร้อนขึ้น อากาศถ้ามันแบ่งกันได้ก็ดีนะคะ เอาว่ากันไปแต่ฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ฝั่งทางโตโต้เองวันนี้ก็ได้ยินว่าจะสูงถึง 20 องศาช่วงบ่ายๆไปเดี๋ยว กินข้าวทำอะไรกันเสร็จก็จะพาพ่อใหญ่ไปปั่นจักรยานกันนิดหนึ่ง ช่วงเช้าก็ไปทำงานแล้วค่ะ 3-4 ชั่วโมงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะปั่นไปดูถนนสายสีชมพูนะคะ ต้นซากุระหรือต้นอะไรก็ไม่รู้แต่โตโต้เรียกต้นซากุระค่ะดอกสีชมพูกำลังเบ่งบานเยอะนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้หลังจากเปิดประเด็นเรื่องเพื่อนขึ้นมาแล้วนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ค่ะ การคบเพื่อนนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาปริมาณนะคะเราเอาคุณภาพก็พออย่างโตโต้เองสมัยก่อนที่มาฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ปีแรกๆนะคะ หมูหมากาไก่ใครเข้ามาเปิดรับหมดเพื่อน สาวทางเมืองที่โตโต้อาศัยอยู่ก็หลายคนนะคะ20 30 40 คนก็ว่าได้กระจัดกระจายกันรอบๆทั้งเมืองเล็กเมืองใหญ่รอบตรงนี้ใครรู้ก็ส่วนมากก็รู้จักเรานะคะเรามาใหม่เราก็อยากได้เพื่อนอยากได้คุยภาษาเดียวกันเผื่อแนะนำนู่นนี่นั่นกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงเรียนเรื่องการทำงานเรื่องการหางานเรื่องการเรียนภาษาฟรีเรื่องอะไรต่างๆนานา ก็พอได้ปรึกษากันคนที่เข้ามาอยู่ก่อนเราก็อยากได้เพื่อน ปีแรกๆก็จัดงานวันเกิดเรื่อยสำหรับโตโต้หรือว่าเชิญมาเสาร์อาทิตย์ใครหยุดทำขนมจีนกินกันตำส้มตำไก่ย่างอะไรนู่นนี่นั่นสนุกสนานกันอยู่ช่วงแรกๆไปไปมาก็คนนู้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นก็ ไล่ลดลดลดไปคนไหนที่คบกับเราได้ไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันคุยกันถูกคอเราก็ยังคงคบไว้ตอนนี้เหลือ 3-4 คน นะคะแล้วก็มีคุณแม่อีกคนนึง แต่คนอื่น ที่เคยรู้จักกันไว้ถ้าเจอกันตามเมืองสถานที่ต่างๆร้านอาหารคาเฟ่หรือว่าร้านขายของไทยของจีนก็ยังทักทายกันคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ เราก็แค่ห่างไปเท่านั้นเองแต่ที่สนิทจริงๆผ่านไลน์ผ่าน WhatsApp ผ่านแอปต่างๆได้คุยกันตลอดแทบทุกวันส่งสติกเกอร์ถามข่าว ความสุขความทุกข์กันก็เหลืออยู่ 3-4 คนนั่นแหละค่ะวันเวลาก็จะคัดเพื่อนให้เราเองนะคะเราไม่ต้องกลัวมาอยู่เมืองนอกเมืองนาจังหวะที่ได้เจอคนไทยก็มีนอกจากเราจะอยู่เมืองที่ห่างออกไปจริงๆเมืองเล็กๆคนไทยไม่ค่อยมีก็มีนะคะบางคนก็หลังจากคบคนไทยแล้วก็เจอปัญหาหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างเราก็พินิจพิจารณาเองสำหรับการคบคนนะคะ เราอย่าเอาปริมาณเราเลือกคุณภาพเลือกกับคนที่คุยกันถูกคอเรานะคะแต่การที่เขาจะนินทาเราไม่นินทาเราเราอย่าไปคิดอะไรมากเลยค่ะเราก็ถือว่าเราคุยไปเราไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าใครถึงเขาจะไปคุยเรื่องเราก็ปล่อยเขาไปเป็นหน้าที่ของเขาปากของเขาเองนะคะแล้วก็เรื่องเพื่อนที่ทางเมืองไทยแต่ก่อนก็คือเท้าความนิดหนึ่งตอนโตโต้ไปอยู่พัทยาใหม่ๆนะคะทีแรกก็ว่าจะไปทำงานบาร์งานอะไรจะวิ่งหาฝรั่งอย่างเดียวไปไปมามา ภาษาเรายังไม่ได้ yes no okay แค่นั้นเองเราก็ไม่กล้านะคะเราก็กล้ากลัว นะคะเราก็เข้าไปทำงานโรงแรมก่อนนะคะ ไปช่วยคุณแม่ขายส้มตำอะไรก่อนถ้าใครติดตามมาแต่ก่อนก็จะรู้เรื่องราวของโตโต้นะคะว่าความเป็นมาอย่างไงกว่าจะได้สามีฝรั่งนะคะ โตโต้ทำเป็นตอนมาอยู่ค่ะหลากหลายตอนชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะคะทอล์กเทยไทยอะไรหลากหลายอย่างตามกันมานะคะแต่ก็จะคุยจังหวะ ที่ตอนอยู่กับเพื่อนนะคะเพื่อน ที่เมื่อวานที่โตโต้พูดถึงนี่แหละค่ะเคยเช่าห้องอยู่ด้วยกัน ทำงานโรงแรมอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะเข้ากะดึกกะเช้าด้วยกันนะคะอยู่ 2-3 เดือนเลย รอบสุดท้ายที่ทะเลาะกันหนักจริงๆนะคะ คือว่าเพื่อนรอบแรกๆพาผู้ชายมานอนห้องนะคะนางก็ชอบคนไทยเด็กที่ไหนก็ไม่รู้สมัยก่อนเด็กตามเขาพัทยาเด็กตามนู่นตามนี่มันเยอะนะคะขี้ยงขี้ยาเยอะนะคะ เพื่อนก็ไปเอามานอนด้วยที่ห้องนั่นแหละค่ะพอเช้ามา ตื่นขึ้นมาโตโต้ก็รีบไปทำงานไม่ได้สังเกตอะไรเช้ามากลับมาห้องเพื่อนก็มาบ่นให้ฟังว่ากาต้มน้ำร้อนหายไปแล้ว สงสัยผู้ชายเอาไปฉันก็เลยว่าฉันไม่ได้เอาไปนะเราก็อยู่กันแค่2 คนฉันจะไปทำไมเพราะว่าโตโต้ไปทำงานกะเช้าออกจากห้องไปก็ 5:30 เข้างาน 6 โมงเช้านะคะรีบไปขึ้นรถโดยสารอะไรอย่างนี้ไปโรงแรมฝั่งทางจอมเทียนนะคะ นั่นก็ไม่ว่ากันตอนนั้นกาต้มน้ำร้อนมันเป็นของเขานะคะ หายไปพักหนึ่ง นางก็ไปมาหาสู่เขานั่นแหละผู้ชายนี่ก็ชอบเขานั่นแหละค่ะนะคะเกย์กับเทยไม่ชอบผู้ชายก็ไม่รู้จะชอบอะไรก็ว่ากันไปเราก็ไม่ว่ากันตอนนั้นก็อายุยังน้อยตอนนั้นโตโต้เองก็อายุ20กว่านะคะเรา27 28ได้นะคะเพื่อนก็ ไล่ๆกันกับโตโต้นี่แหละค่ะแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อเขานะคะเราไม่อยากมีปัญหานะคะ แต่ก็จะพูดให้ฟังและต่อมาผู้ชายก็แกล้งทำเป็นดีเป็นอะไร ก็ตัวเองเงินเดือนออกแต่ละครั้งไปหยิบไปยื่นให้เขานะคะเด็กก็อายุ20บ้างนะคะ20ต้นๆนะคะเด็กพวกนี้เขาก็วิ่งหน้าวิ่งหลังหากินอยู่กับ นะคะ ทีนี้เพื่อนก็พามานอนห้องอีกนะคะรอบสุดท้ายเลยนะคะชอบผู้ชายขนเยอะขนเยอะแล้วมันเซ็กซี่ดีนะคะพามานอนรอบสุดท้าย ผู้ชายอยากได้เงินนะคะเรื่องของเรื่องพาเข้ามานอนเขาก็พาเพื่อนมาด้วยอีนางก็ควง2 คนพามานอนห้องนะคะ ตอนนั้นโตโต้ก็ ทำงานนะคะแล้วก็ไปต่องานวันเกิดเพื่อนนะคะอีกที่หนึ่ง นะคะ เสียงพ่อใหญ่กลับมาค่ะกลับมาจากไปซื้อของของแกนะคะเราไปต่อกับเพื่อนที่ห้องเช่านะคะเพื่อนผู้หญิงก็ไปจัดงานวันเกิดโตโต้ก็เลยว่าเขาอยู่คนเดียว วันนั้นก็รู้สึกเมาหน่อยนึงก็เลย ไปนอนบ้านเพื่อนนะคะพอกลับมาห้องตอนเช้านะคะอีนางก็ผู้ชายมานอน2 คนผู้ชายขนไปหมดอีกค่ะผู้ชายขนเยอะขนไปเลยนะคะทั้ง พัดลมเตารีดทีนี้มันเตารีดก็ของโตโต้เองนะคะโตโต้ชอบรีด กางเกงสแล็กแล้วก็เสื้อสไตล์สีสไตล์คล้ายๆผ้าไหมแต่มันไม่ใช่ผ้าไหมแต่เป็นลายของผ้าไหมนะคะเพราะว่าเสื้อโรงแรมส่วนมากจะใส่แบบนั้นเราทำงานฝ่ายบริการโตโต้ก็จะชอบรีดเสื้อรีดผ้าทุกวัน เอาเตารีดดิฉันไปด้วยแต่มันก็ไม่ได้ราคาแพงมากตอนนู้นเราก็เสียดายเพราะเราเพิ่งเริ่มต้นทำงานเราก็เพิ่งได้เงินนะคะเตารีดก็ราคา500กว่าบาทก็เอาของเราไปพัดลมเขาก็เอาไปทีนี้อะไรก็ไปทีนี้มันหน้าร้อนอย่างนี้ด้วยนะคะเราก็จะนอนกันยังไงเราก็เลยมีปากมีเสียงกันกับเพื่อนนะคะ ยากกันค่ะ แล้วทีนี้ล่าสุดนางก็ไม่เข็ดนะคะซื้อเตารีดซื้ออะไรใหม่เราซื้อใหม่อีกเพื่อนซื้อพัดลมใหม่อะไรใหม่ ต่อมาก็ไม่เข็ดค่ะผู้ชายก็อ่อยอีกอะไรอีกหนึ่งที่เข้าเตารีดเอาพัดลมอะไรไปเราก็ไม่โทษเขาเพราะนางไปรับปากเขาเองเพื่อนโตโต้ไปรับปากเขาเองว่าจะให้เงินเขาค่านู่นค่านี่เขาเข้ามานอนด้วยมามีความสุขด้วยว่าจะให้เขาทีนี้ตัวเองไม่มีเงินจะให้เขาเงินเดือนก็ยังไม่ออกผู้ชายมันก็ไปก่อนเอาเหมือนมันเอาของเราไปเป็นประกันไว้ถ้าเงินเดือนออกค่อยไปไถ่เอากับมันประมาณนี้เรื่องของเรื่องมันก็เอาเป็นค่าตัวมันนั่นแหละพูดตรงๆนะครับ ทีนี้ก็ไม่เข็ดเงินเดือนออกก็ไปให้เขาก็ไปเอา ทั้งซื้อใหม่ทั้งเอาของเก่ากลับมา รอบสุดท้าย เอาผู้ชายมานอนอีกนะคะรอบนั้น แต่เป็นวันที่โตโต้อยู่ห้องด้วยแต่เราก็ดันไปดื่มไปเที่ยวกับเพื่อนมาตอนเย็นนะคะเราก็เมาก็ไม่เป็นไรเขาอยากเอาผู้ชายมานอนก็มานอนเพราะว่าห้องมันก็กว้างหน่อยนึงโตโต้ก็อยู่มุมนึงสมัยก่อนก็ที่นอนเบียดกับผนังนะคะอพาร์ตเมนต์ทั่วไปนั่นนะคะเบียดกับผนังที่นอนเราเล็กๆมุมนู้นเป็นของเราแล้วก็พัดลมที่เขาซื้อใหม่ด้วยที่เราซื้อใหม่ด้วยอะไรด้วยมาตั้งนะคะตัวเองก็อยู่กับผู้ชายอีกมุมหนึ่งแล้วเราก็มึนก็เมาด้วยในวันนั้นเราก็เลยเพื่อนมาดึกๆกับผู้ชายเอานอนก็นอนไปเราก็ไม่ได้ว่านะคะ ต่อมาค่ะนี่แหละค่ะครั้งที่จะได้ทะเลาะกันล่าสุดจริงๆนะคะ ตื่นขึ้นมาโตโต้ก็เมานะคะผู้ชายมาถอดเอาแหวนโตโต้ไปด้วยค่ะแหวนตอนนั้น1 สลึงนะคะเราซื้อนะคะตอนนั้นเราเริ่มได้ซื้อของเราได้ทำงานโรงแรมได้หลายเดือนแล้วเราก็อยากซื้อ เอามือถือโนเกียของเราตอนนั้นมันก็เป็นรุ่นใหม่นะคะ 9,500 หรือว่าหมื่นนิดๆนี่แหละค่ะเป็นรุ่นแบบสามเหลี่ยมอย่างนี้ค่ะ เอามือถือเราไปแล้วก็ถอดแหวนเราไปด้วยนะคะทุกคนค่ะโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Bye bye.
นั่นแหละค่ะไปไปมาถอดเอาของเราไป ตื่นขึ้นมาเราตื่นขึ้นมานะคะใกล้จะเที่ยงนะครับเพราะเราก็มานอนดึกด้วยเพื่อนก็มาดึกด้วย ตื่นขึ้นมาเราถามนางเด็กเธอไปไหนนู่นนี่นั่นโวยวายใส่กันเด็กเขาก็หนีไปตั้งแต่ตอนไหนเราก็ไม่รู้อีกกระเทยสองนางก็นอนหลับนะคะนั่นแหละค่ะเอาทั้งแหวนเอาทั้งมือถือโตโต้ไปด้วยก็เลยเกิดการทะเลาะกันฉันบอกเธอกี่ครั้งสารพัดนะตอนนั้นว่าใส่กัน ค่าเช่าห้องเธอไม่มีช่วยฉันแต่ละเดือนแต่เธอก็ให้ผู้ชายเธอก็เอาแต่ผู้ชายเอาแต่ผู้ชายเธอหลงเขา พาเขามานอนเขาขโมยของไปยกของไปยกเขาไปกี่รอบต่อกี่รอบเธอก็ไม่เคยเข็ดใส่กันใหญ่เลยนะวันนั้นนะคะโตโต้ก็เสียใจมากนะคะเพราะว่าหนึ่งแหวนเราไปมือถือเราไป โวยวายใส่กันหลังจากนั้นโตโต้ก็ไปทำงานก็ไปคุยให้เจ้านายฟังเจ้านายก็ผู้จัดการโรงแรมแต่เขาก็เป็นเมียของโรงแรมเป็นโรงแรมที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็เลยไปคุยให้แกฟังแล้วแกก็รู้ เขารักเราเป็นทุนอยู่แล้วเพราะโตโต้ทำงานไม่เคย ขาดตกบกพร่องโซนร้านอาหารเขาเป็นหัวหน้าเขานะคะ แกก็เห็นใจเราทีนี้ก็เลยถามแม่บ้านแม่บ้านก็อายุเท่าเราที่เราไปเคยไปกินงานวันเกิดเขาเขาเช่าห้องอยู่คนเดียวแต่เขาก็เป็นผู้หญิงนะคะเขาเป็นแม่ม่ายนะคะ แกก็ถามใส่กันว่าถ้าโตโต้อยากจะย้ายไปอยู่กับเธอได้ไหมเขามีปัญหาแบบนี้แบบนี้กันกับอีนี่อีนี่ เพื่อนก็เลยบอกว่ามาอยู่กับฉันนี่แบบนี้แบบนั้นคนอีสานด้วยกันนะคะเราก็เลยย้ายออกณวันนั้นที่ทะเลาะกันโตโต้ก็เลยย้ายเก็บข้าวเก็บของ มาอยู่กับเพื่อนนี่เลยค่ะเพื่อนผู้หญิงนี่เลยจนนานเลยค่ะ มาอยู่กับเพื่อนผู้หญิง ก็เลยทะเลาะกันแบบรุนแรงก็เลยปล่อยนางไป แต่เราก็ไม่ให้เจ้านายฝั่งทางนี้มีปัญหากันถึงเรื่องงานนะครับเพราะเราก็สงสารกันอยู่นะคะถูกขโมยถูกอะไรไป นั่นแหละค่ะเป็นวันที่ทะเลาะกันเด็ดขาดดุเดือดกับเพื่อนนะคะณตอนนั้นที่ตอนมาอยู่พัทยานั่นแหละค่ะ การที่รักที่ชอบคนนู้นคนนี้ รักเขามากนางก็เข้าข้างเขาสารพัดสารเพและรอบสุดท้ายนี้นางถึงรู้เช่นเห็นชาติผู้ชายว่าเป็นแบบนี้มา เพื่อเงินเพื่อทองเพื่อขโมยของจริงๆเขาไม่ได้รักเธอโตโต้ก็เลยด่าใส่ ทีนี้แหละค่ะอย่างเมื่อวานนี้แหละค่ะที่พูดถึงนั่นแหละก็คือเพื่อนคนนี้นะคะเคยเช่าห้องอยู่ด้วยกันเคยสร้างวีรกรรมแบบนี้มาแล้วนะคะนั่นแหละค่ะอย่าคิดว่าคนอื่นไม่รู้นะคะเราก็ไม่อยากจะพูดถึงอดีตพอเขามาขุดมาคุยมาว่าเรื่องอดีตเรานู่นนี่นั่น เราก็เลยว่าถ้าเห็นคนอื่นได้ดี เอาเขาเป็นตัวอย่างอย่าไปว่าลับหลังเขาขุดอดีตเขาเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าอดีตมันเป็นสิ่งที่กลับไปแก้ไขไม่ได้นี่แหละค่ะทุกคนคะการคบเพื่อนเราไม่ต้องกลัวไม่มีเพื่อนคบเรา อย่างอยู่เมืองนอกเมืองนาถ้าไม่มีคนไทยคบเราเราก็คบฝรั่งมังค่าไปนู่นนี่นั่นเวลาเราไปโรงเรียนเดี๋ยวเราก็ได้เพื่อนต่างด้าวต่างถิ่นต่างแดนเหมือนกันถ้าเราได้ภาษาอังกฤษได้หน่อยนึงเราก็ได้สื่อสารได้ก็มีเพื่อนสังคมฝรั่งมันก็จะเป็นไปอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ได้ยากกันขนาดนั้นไม่ได้มีเป็นนินทากันลับหลังเท่าไหร่นะคะนี่แหละค่ะหวังว่าเรื่องนี้ทุกคนคงชอบนะคะเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ